สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ยายพรมาจอบเบิ่งเห็ดขาสีส้มพี่น้องมา กำลัง เป็นตาฮัก รุ่นแรกของปี เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยนี่พี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เห็ดแตขาสีส้ม เพิ่นน้อยอยู่ กำลังขึ้น มาจอบเบิง มื้อนี้พาพี่น้องมาจอบเบิงเห็ด <laughs> กำลังขึ้นมาตอกแป๊กแป๊กพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นตะพัดแสบนี่เบิ่งดู โอ้ยกำลังขึ้น งามงาม สิบ่ได้พัดอยู่บ่พี่น้อง งามคัก สิได้พัดอยู่ดอกเบิ่งส่งนี่ กำลังขึ้น พี่น้องเบิ่ง จีเพิ่น กำลังขึ้นหลายคักปุ่นน่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย อีกจักสองสามมื้อมาเก็บนี่งามขนาดอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ละงามเลยพี่น้อง เอ้า เห็ดข่อยแห้งกำลังงาม ปีนี้ฝนดีเห็ดละมาเร็วพี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังก็ได้ เห็ดยายพรมาแต่ก่อนหมู่ก่อนพวก สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิงมื้อนี้ขึ้นมาจอบเบิง ก็ได้อยู่พัดหนึ่งพี่น้องกำลังงามเบิ่งดู อีกจักสองสามมื้อยายพรก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิงนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายพร แถมตะไคร้ผักอีตูใบบักกูดให้ยายพรนำแน่เลยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ